เศร้าดอกกินคือเก่าหั่นน่ะ
เออ
มากินมื้อนี้ทุกคืน
เอา
คืนละสี่ห้าเที่ยห้องน้ำมุน
สวัสดีครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ตอนนี้เขาก็ ขออัดคลิป สาธยายหลายเรื่องหลายเล่าวนะครับ อัปเดตล่าสุด อ๋อ คุณ ทางแม่สุภาพเนี่ยเรา ตะกี้เราก็นอนอยู่ได้อยู่ละลูกไปหลายๆผู้นั้นไปหลายๆพี่น้องไปหลายๆแล้วบัดนี้ก็ <coughs> มันก็บ่ดีขึ้นเนาะก็แค่ว่าปวดหลัง ก็บ่ดีขึ้นพอบอสโจไปบอสโจก็เลยบอกว่า ออกมาซะก่อนไปหาหมอเฉพาะทางว่าซั่นว่า มันก็ดีได้ล่ะไปหาหมอเฉพาะทางก็ได้ อันนั้นมันเป็นหมอทั่วไปเนาะเราไปนอนแล้วก็ ทรมาน นะครับเราไปนอนทรมาน เมื่อคืนบอสโจมากะ เห็นว่า ก็บ่อยากให้แม่นอนอยู่แบบนั้นเนาะ <coughs> มันอาการก็คือเก่าอยู่ เป็นหน่อยก็เลยสิเป็นหลายก็เลยเอาออกมาซะก่อนถ้าไปหาหมอ หมอทวีโชค นะครับ ไปหาหมอทวีโชค หมอทวีโชคเลยพอดีเปิดมือวันที่เท่าไหร่บุก็เลยมาตั้งหลักซะก่อน อยู่หันค่าใส่ใจายมันหลายเด้นะครับคุณผู้ฟังเพราะว่าอาจารย์สนชัยเนี่ยเคยไปแล้ว เคยไป อยู่หัน มันกะ นอนหลายก็เสียหลายวันต่อไป แต่ว่าคันอาการบ่ดีขึ้นเฮากะ คันอาการบ่ดีขึ้นเฮาก็ถอยเนาะ เมื่อวานนี่ก็ไปอยู่ เมื่อวานนี่ก็ไป ไปเบิ่งแล้วก็ส่งซีนซืนบัดคำมามันเป็น นั่นน่ะนี่อีก ก็คือคนเคยไปเนาะจังแม่สุภาพเราเคยออกไป นำรถนำลาเคยไปหันไปนี่ ก็สิมานอนอยู่นั่นก็สิ <coughs> เป็นการหงุดหงิดล่ะ ลูกเต้าเล่าหลานพากัน พร้อมหบตบมือกันแล้วแล้วก็ว่าออกไปซะก่อนออกไปหาหมอเฉพาะทาง บอสโจกำลัง ประกาศหาคน คนใดรู้หมอเฉพาะทาง บางคนก็บอกไปศรีนครินทร์ บางคนเขาก็บอกไปศรีนครินทร์ ว่าเป็นรถลำพันในมานั่นน่ะ เนาะ แต่ว่าหมอทวีโชคเนี่ย เพิ่นบ่เลี้ยงโรคเด้เพิ่นมาแล้วเพิ่นเป็นหมอเฉพาะทางฉีดยาปั๊บก็มาปั๊บโลด ดีปั๊บโลด กำลังมาแล้วเห็นบ่นะ แม่สุภากำลังมา นะ อาจารย์สนชัยมาถ่ายอยู่บ้านแล้วนะมาถ่ายอยู่บ้านแล้ว โอ้ยบรรยากาศดี อยู่ใกล้ริมหนอง บรรยากาศดี มานั่งพี่นะ
ใส่
มานั่งพี่มาคุยฐานนะ
บ่
บรรยากาศดีนะครับอยู่นี่ริมหนองเนี่ยบ้านเก่าเพิ่นเนี่ย
ริมหนอง
บ้านพักสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย นี่แหละครับตะกี้ตะกอนโอ้ยขี่สมัยตะกี้เนาะซ้อมเต้นอยู่หน้าถนน ซ้อมเต้นอยู่หน้าถนนนี่รถ นะครับยาวเหยียดเลย ปิดถนนซ้อม เพิ่นมารถไผล่ะ
มารถบอสเดี๋ยวก็มา
บ่
แต่ว่าบอสแล้วออกมาก่อน
มานำรถบอสโจ บอสโจกำลังรับออกมาเสียเงิน เสียหลายปานใดลำพัน
จ้า
เสียหลายปานใด
36,000
โว้ว <laughs> อยู่หลายเสียหลายบ่ดีขึ้น
อาจารย์คันมันอยู่ยาวอีกก็เป็นแสน
เออเป็นแสนเคยแล้วเคยแล้ว นะครับ อันนี้ก็คือ ถามว่าโรงพยาบาลเขาดีบ่ดีอยู่แต่ว่ายายบ่อยากให้เลี้ยงโรคแหม
คุ้มได้กันกินยา
ก็อยากให้หาหมอเฉพาะทาง เมื่อวานอาจารย์สมชัยไปกายภาพบำบัดอยู่ กายภาพบำบัดเนี่ยมันก็ คนเจ็บอยู่แล้วเนาะมันก็สิเจ็บตื่ม เจ็บตื่มนะครับ ก็พอดีบอสโจไปเมื่อคืนนี่เนาะไปเมื่อคืน ก็ไปเบิ่งอาการ ไปเบิ่งอาการไปตัดสินใจผู้ใดก็บ่ได้ก็ต้องตัดสินใจด้วย บอสโจว่าสิอยู่ต่อหรือบ่อยู่ต่อ เบิ่งแล้วมันเป็นใดนี่ก็เลยสิ เอาแมวมาแล้วก็ไปหาหมอเฉพาะทางบ่ซั้นก็สิไปศรีนครินทร์ หรือจะเป็นแบบใดเนี่ยมันสิเป็นแบบในเชิงว่า เสียน้อยเสียยาก นะครับก็เลยต้องเอาเป็น หมอเฉพาะทางมาตั้งหลักซะก่อนสิไปศรีนครินทร์หรือสิไปหมอใดก็จั่งค่อยว่ากัน เราก็ลำพังเราบ่ทันได้เป็นอิหยังหลาย นะครับเราก็ยังพอไปพอมาได้ ไอ้เรื่องสิไปวงต่อไปนี่ก็ ต้องรอเบิ่งซะก่อนว่าเราสิใช้วิธีการแบบใดแต่ว่าลูกน่ะเขาก็สิ หาเบาะ ที่จะไปนั่งไปนอนเพราะว่าสังเกตเบิ่งรถไปเนี่ยมัน สิเต้นนึบนึบนึบจั่งซี้เนาะ สันหลังผู้เฒ่าเนี่ยมันแปรๆนอนไปนอนแคงนอนแปนะ นอนพลิกนอนหยังแหน่มันก็อาจสิ กระดูกเคลื่อนกระดูกคลอนเป็นเรื่องธรรมดายอบเท่านั้นยอบเท่านี้ นะ มาแล้วบอสโจมาแล้ว อือ
มาแล้วครับมาแล้ว
อืม มาแล้ว อืม มื้อนี้อาจารย์สนชัยก็เลยสิมาทำพิธี ขอขมา ผิดอิหยังหรือทำอิหยังผิดเกินขาดอิหยังแบบใดก็แล้วแต่ สิมาทำพิธีขอขมา นะครับเราก็บ่เคยเป็นจั่งซี้จักเทื่อเนาะ ก็ เป็นนี่บ่อยากให้มันเป็นหลายล่ะเป็นน้อยน้อยก็ได้ ตอนนี้กำลังสิลงมาอยู่ นะครับให้กำลังใจเด้อ FC ทุกท่านทุกคนให้กำลังใจ เป็นจั่งใดเป็นจั่งใดก็ให้กำลังใจเนาะ อืม ให้กำลังใจ
อาจารย์ขอว่าพี่จ้า
เออ ลำเพลิน ลำเพลินลำแพน น้องมานำบ่บุล่ะ ยูทูบมาบ่ นะครับพี่น้องนี่แหละยามเจ็บยามไข้ยามเป็นบ่อยากได้อิหยังเลยขอให้กายสังขารร่างกายอยู่ดีมีแรง ปีใหม่นี้อาจารย์ธงชัยก็ฝากไว้นะครับ FC ลูกหลานทุกคน คอยเบิ่งกายสังขารเบิ่งแยง นะครับเรื่องราวของสุขภาพร่างกาย เป็นแล้วก็ฟ้าวไป เป็นแล้วก็ฟ้าวไป หาหมอ นะครับเพราะว่าหยังว่าติเพราะว่า เรา อายุหลายบางคนก็อายุหลายแล้วก็ อย่าชะล่าใจนะครับ ตอนนี้ก็อาจารย์ธงชัยก็ไปเช็ก ก่อนแม่ยภาพสิเข้าโรงพยาบาลราชพฤกษ์ไปเช็กอยู่ราชพฤกษ์แล้วประมาณ5มื้อ ก็ไปเช็กหมดทุกส่วนร่างกายเอกซเรย์อัลตราซาวด์อิหยังหมด
อยู่แล้ว
เออ ก็ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราเช็กไว้ ในรอบปี มื้อแลงเล่นอยู่ไสเกาะ
เด็กอยู่ ท่าตูมสุรินทร์
สุรินทร์ อำนาจไป
ไปเมื่อวาน
อ๋อ
เราไปกินแล้วมาบ้าน
อืม เราบ่ลงจากรถสิผู้ใดเอามันลงได้บ่ล่ะเราสิลงได้
ได้ครับได้
สุรินทร์ นะครับ อาจารย์สนชัยเนี่ยก็ย้านเลา ผิดขันครูอิหยังแหน่ก็แล้วแต่อันนี้แนวบ่นั่นเนาะเราก็ต้องมาแต่งขันห้าขอขมาผูกแขนให้เลาก็คือจบ อย่างอื่นก็ว่าไปหาบ่แน่ก็หามันเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ก็ว่ากันไปเนาะ ก็ว่ากันไป หาบ่ผิดอิหยังเราก็ป้องกันไว้ดีกว่ารักษา ก็เลยต้องมาเฮ็ดเดี๋ยวบัดนี้ว่าเอ้าคือบ่ไป ผูกคอต่อแขนคือบ่ไปเว้าให้เลาฟังแหน่อันนั้นอันนี้ไปแหน่ก็ ย้านเนาะความห่วงใยของ FC ความห่วงใยของอาจารย์ธงชัยกันแล้วก็เลยว่า แนวหมู่นี้บ่เห็นตนเห็นโตบ่เชื่ออย่าลบหลู่ นะครับ ฉะนั้นแล้วเราก็ ลูกทุกคนเขาก็ห่วงกับใยเนาะ ก็อยากให้มันบ่เห็นเป็นหลายล่ะเป็นน้อยๆก็ฟ้าวรักษา ก็มาแต่ก่อนมาพักฟื้นแล้วก็ตั้งหลักไปหาหมอใหม่ จะไปศรีนครินทร์หรือจะไปทาง หมอทวีโชคหมอเฉพาะทางนี่ก็จั่งค่อยว่ากันไป ตอนนี้ก็เรามาแก้ไขตรงนี้ซะก่อนจุดนี้ซะก่อน นะครับแนวหมู่นี้เราก็ ต้อง เชื่อในสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ไว้ก่อนนี่ล่ะบ่เชื่อเราก็บ่ลบหลู่ล่ะ เนาะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เราบ่ไป บ้านใหม่ลูกเฮ็ดให้เป็นห้องนอนห้องน้ำติดกันใหม่สุด เราก็บ่ไปเราอยากอยู่บ้านหลังเดิม พยาการเราก็อยู่บ้านหลังนี้ เราก็บ่อยากไปจากบ้านหลังนี้ นี่นะครับคือความห่วงใยของผู้เฒ่า ความห่วงใยของผู้เฒ่า ก็คือจั่งเด็กน้อยนี่ล่ะเด็กน้อยคันว่าผ้าอ้อมผ้าห่มผ้านั้นผ้านี้คันกอดติดแล้วเราก็บ่อยาก เราก็เด็กน้อยเขาก็บ่อยากถิ้มแม่นสิเน่าปานใดก็ว่าผ้าห่มเน่า เขาก็มานอนกอดเขานอนกอดเขานอนบ่หลับ ถ้าบ่นอนกอดก็นอนบ่หลับ ประมาณนี้ล่ะ
เดี๋ยวได้ว่าเอา อยากให้
อ่า ก็เลยต้องเอาผ้าห่มไปนำหั้นเด้ เณรน้อยลางเทื่อนั่นก็ได้
ไอ้หน้าก๊อก เออซื้อมาออกก็ได้หรอก
บอสโจกำลังไปสิไปเอา เลานั่งอยู่ นะครับ เอาเดี๋ยวไปคุยกับเลาก่อน เอาเลาลงรถก่อนนะครับ FC อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เบิ่งเรื่องราวสถานการณ์ต่างๆ เด้อ
อาจารย์เชิญครับ